นี่ใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องการเมืองด้วยก็คือต้องเข้าใจคือคนจำนวนมากไม่เข้าใจว่าสวนสาธารณะเนี่ยมันแทบจะเป็นพื้นที่แบบเดียวที่คนจนเข้าไปใช้ได้โดยไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
นึกออกไหมคือคือถ้าผมเป็นคนจนเนี่ยผมอยู่บ้านเช่าที่เป็นหอพักขนาดเล็กสักสองคูณสองตารางเมตรทุกวันอย่างนี้เนี่ยสวนสาธารณะเป็นที่เดียวที่ผมจะพาลูกผมไปเดินไปขี่จักรยานพาเมียผมไปกินคงกินข้าวหิ้วถุงก๊อบแก๊ปไปขึ้นรถเมล์ไปเนี่ย
ครับ
ซึ่งเขาทำกันจริงๆที่สวนจตุจักรสวนรถไฟแล้วมันเป็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่เดียวที่ไปโดยไม่ต้องเสียตังค์
เขามีเว็บไซต์ด้วยนะฮะ change uh, change dot เข้าใจว่า
ครับ
dot com dot org slash มักกะสัน hope นะฮะ
ครับแล้วก็ความเข้าใจว่าสวนสาธารณะเป็นพื้นที่ซึ่งมีแต่คนรวยใช้เนี่ยเข้าใจผิดนะฮะคือถ้าไปดูอย่างสวนสรานลมเนี่ยอยู่ใกล้ๆวัดพระแก้วเนี่ยคนที่ไปวิ่งคนที่ไปออกกำลังกายเนี่ยเป็นคนจนเมืองทั้งนั้น
ฮะฮะ
นะครับเสื้อผ้าเก่าๆย้วยๆรองเท้าไม่มียี่ห้ออะไรเลย
ส่วนใหญ่เป็นเป็น middle class lower middle class
ใช่เพราะฉะนั้นการมีสวนสาธารณะที่ดีคือต้องอยู่ในเขตชุมชนให้ชุมชนให้ชาวบ้านเข้าถึงได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี้ปัญหาคือมันไม่มีชุมชนที่มาช่วยดูแลเลยไง
อืม
อืม
มันก็คือมันต้องมีสมดุลกันอะที่พักใช่ไหมฮะ leisure คือนันทนาการแล้วก็ commercial
อืม
อ่านั่นมันนี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาต้องคุยเรื่องผังเมือง
ครับ
อืม
นะครับว่าคุณไม่คุยเรื่องผังเมืองคุณก็แก้กันทีละเล็กทีละน้อยสู้กันไปทีละโปรเจกต์
ครับ อืมแต่การมีพื้นที่สาธารณะสีเขียวที่ชาวบ้านใช้ฟรีนี่เป็นเรื่องจำเป็นว่าคนชั้นกลางหรือคนรวยเนี่ยเขาเขาเขา access พื้นที่สีเขียวได้เพราะบ้านเขาใหญ่หรืออยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่ใหญ่ซึ่งมีมี sport club ดีๆหรือว่าไปไปเป็น member ของโยคะคลับดี
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อนะฮะ เออดอกเบี้ยแบงก์ชาติรัฐบาลเนี่ยจะจะถึงขั้น จะเป็นจะตายหรือเปล่านะฮะ
วันนี้ลุ้นกันวันนี้ได้ลุ้นกัน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะ
Yes
กลับมาสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็น่าสนใจกันเยอะนะครับสี่หกสี่
ครับ
สองศูนย์เก้าแปด นะฮะ
ครับประเด็นเรื่องสวนสาธารณะมีต่อเนื่องครับเพราะว่าสวนสาธารณะบางทีก็เป็นปัญหาเพราะว่าเขามีเวลาปิด
ๆอืม
นะครับแล้วบางทีเวลาปิดก็อาจจะไม่ตรงกับหลายๆคนซึ่งอยากจะใช้คือบางสวนอาจจะไม่ต้องปิดก็ได้แต่บางสวนก็ใหญ่ก็อาจจะต้องปิดนะฮะ
ใช่ แต่ว่าพูดจริงๆสวนที่ปิดอย่างสวนรถไฟเนี่ยเขาปิดสามทุ่มก็ถือว่าดึกนะฮะ
อืม
หรือว่าสวนสราญรมย์เนี่ยก็ปิดประมาณสามทุ่ม
สวนรถไฟนี่คนรวยคนจนไปหมดนะฮะ
ไปทั้งนั้นนะคือถ้าไปดูเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาชาวบ้านเขาหิ้วถุงก๊อบแก๊ปพาลูกเขาไปกินข้าวเหนียวกินหมูปิ้งแล้วก็ไปให้ลูกวิ่งเล่นไม่งั้นลูกชาวบ้านที่ไม่มีที่เนี่ยอยู่แต่ในห้องเช่าอะฮะเป็นมนุษย์ห้องเช่าจนตายอะฮะอย่างนั้น
ครับ
โอ้ย
ครับอ่ะตอนนี้มีเรื่อง
ผมเศร้าไปด้วยเลย
อื่นๆอีกก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ละคนก็เห็นอกเห็นใจพวกเรานะครับแล้วก็เห็นใจเอ่อมือยิงข้าวมันไก่นะฮะก็มาแจ้งครับว่าข้าวมันไก่ซอยบางบอนหกสิบสี่น้ำจิ้มไม่อั้นข้าวมันไก่เชียงใหม่น้ำจิ้มไม่อั้นนะครับฉะนั้น
อืม
น้องๆที่เลือดร้อนทั้งหลาย
ไปกินร้านร้านเหล่านี้ใช่ไหม
นะครับ ก็ไปได้ฮะคือผมว่าเกิดมาผมก็ไม่เคยเจอที่ไหนเขา เพิ่มเขาเพิ่มแบบคิดราคาน้ำจิ้มข้าวมันไก่ฮะฉะนั้น
แต่ว่ามันมีบางร้านที่คิดคิดค่ากระเทียมกับพริกเพิ่มนะฮะคือน้ำ
เฮ้ยแต่ เอ็ม เค เนี่ยคุณ เอ็ม เค นี่น้ำเป็ดเนี่ยเขาคิดนะคุณ
น้ำเป็ดเนี่ยนะ
นะน้ำราดเป็ดเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยเขาคิดนะครับเขาคิดน้ำราดเป็ดเพิ่มนะฮะ
เฮ้ย
ครับ
แต่น้ำจิ้มเขาคิดทีเดียว
ครับในยุค
อืม
เหมา
นี้บางทีมันก็ไม่มีอะไรถูกนะฮะแบบมันมันก็เป็นยุคที่ของแพงมากขึ้น
ครับ
มีเรื่องแบงก์ชาติกับรัฐบาลนิดหนึ่ง government seeks capital flow crackdown นะฮะบางกอกโพสต์ก็เล่นประเด็นนี้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะหาทางในการหยุดการไหลเข้าของเงินนะครับซึ่งอันนี้ก็นำมาสู่การ
ครับ
พูดถึงการแก้กฎหมายนะครับกรุงเทพธุรกิจก็พูดถึงประเด็นนี้เมื่อวานนี้ครม.พูดคุยกันเรื่องนี้แก้
อืม
ครับ
กฎคุมเงินทุนไหลเข้าออก
ครับ
แก้กฎในที่นี้เนี่ยถ้าดู Post Today ก็มีรายละเอียด
ครับ
เหมือนกันนะฮะเขาบอก
ครับ
มันมีการพูดกันถึงการใช้มาตรการเป็น ชุดๆเลยซึ่ง มันมีกรอบเสถียรภาพเศรษฐกิจที่แบ่งออกเป็น ยี่สิบสอง มาตรการด้วยกัน
ครับ
และแต่ละกระทรวงเนี่ยก็จะรับการดูแลไป
ฮะ
อืม
นะครับรัฐบาลจะตั้งเป้าในการควบคุม ภาวะของการที่ไทยต้องเป็นมาเป็นประเทศที่รับกับ การไหลเข้าของเงินหลังจากการทำ คิว อี ของสหรัฐ
ครับ
ครับ
นโยบายของญี่ปุ่น
อืม
คราวนี้ไอ้ไอ้แก้กฎไหนอย่างไรเนี่ยมันรายละเอียดมันเยอะซึ่งบางส่วนผมก็ยังไม่มีแต่ว่าผมคิดว่ารอรอดูแล้วกันถ้าเขาแก้จริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
แต่ให้ดูชาร์ตนี้นิดนึงฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางสภาพัฒน์แล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยเขาเข้าไป briefing ให้กับครม.
ครับ
นะฮะผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยก็ไปที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้แล้วก็สภาพัฒน์ก็ไปเช่นเดียวกัน
อันนี้เราได้มาจาก insider ของเรา
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจว่าสื่อเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ได้ไปคราวนี้มันอยู่ที่ว่าเขาเผยแพร่หรือเปล่านะฮะ
อืม
อ่า
ครับ
ประ
ประเด็นคือ
ประมาณสภาพประมาณการสภาพคล่องส่วนเกินในระบบสิ้นปี ห้าหก อยู่ที่ ห้าจุดแปดหก trillion ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
เทียบกับสภาพคล่องสะสมช่วง Hamburger Crisis ตอนนั้นซึ่งก็เยอะแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า trillion ดอลลาร์
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือผู้ใหญ่เขาบอกว่าสภาพคล่องส่วนเกินมันเยอะ
ครับ
นะครับสภาพคล่องส่วนเกินจากมาตรการ คิว อี ของสามประเทศหลักสร้างแรงกดดันภูมิภาคเอเชียต่อเนื่อง นะฮะให้ดูชาร์ตต่อไปจะเห็นว่าถ้าไล่มาตั้งแต่ คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม เนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ เลยว่ามี เงินที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยในช่วงสามไตรมาสที่ผ่านมามากกว่าในไตรมาสแรกที่มีเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลเข้าสุทธิ สี่จุดเจ็ดแปด พันล้านดอลลาร์ต่อเนื่องจากการไหลเข้าที่ระดับมากกว่า สี่พัน ล้านเหรียญในช่วงไตรมาสสามและสี่ของปี ห้าห้า แบ่งออกเป็น คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม เนี่ยสามช่วงเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาทำให้ดูเนี่ย ประเด็นก็คือว่ามันทำให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย เมืองไทยรับหนักกับเงินที่ไหลเข้ามา
ครับ
ให้ให้ดูชาร์ตต่อไปนิดนึงคือโจทย์นี้ก็คือหมายความว่าพูดง่ายๆถ้าผมจะจะวิเคราะห์ต่อหรือหรือทั้งสองท่านคือ ถ้าถ้าไม่มีการปรับนโยบายที่จะรับมือเนี่ยทั้งนโยบายการเงินนโยบายการคลังในที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
เราจะเป็นเหยื่อกับไอ้ภาวะความผันผวนของเงินไหลเข้าไหลออกในช่วงนี้
ครับ
อ่าคือเงินไหลเข้ามันไม่น่ากลัวใช่ไหม
แล้ว อืม
มันน่ากลัวตรงที่มันผันผวน
อืม
อืม
เพราะเวลาออกแล้วถ้าคุมไม่ได้เนี่ยมันเดือดร้อน
ครับ
ครับ
ฮะ
แต่ว่าการการทำเรื่องมาตรการเงินไหลออกเนี่ยถือว่าเป็นการการสร้างนโยบายใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยค่อนข้างเรามันเรามัดระวังมากกับการออกนโยบายที่เรียกว่า
ใช่ไหมฮะ
capital control ฝั่งการควบคุมเงินไหลออกเราแทบไม่เคยใช้
อืม อ่า
เพราะกลัวว่าคนจะไม่เข้า
ใช่นะครับ
ประเด็นตอนนี้คือคนเข้าเยอะแล้ว
อืม ใช่เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่า
ครับ
การเข้ามาซื้อพันธบัตรในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากใช่ไหมการเข้าเข้ามาซื้อเงินในตลาดหุ้นในตลาดทุนอะไรก็ถือว่าเยอะเป็นประวัติการณ์
ฮะ ครับดรโกร่งเมื่อวานนี้ก็พูดเหมือนกันบอกว่าภาวะเศรษฐกิจโลกยังมีความผันผวนอย่างมากโดยเฉพาะตลาดการเงินและตลาดหุ้นมีความอ่อนไหวตามกระแสข่าวที่เข้ามากระทบโดยจะเห็นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงอย่างหนักหลังเฟดออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะยุติการอัดฉีดเงินเข้าระบบ ดังนั้นไทยต้องระวังให้มากเพราะแม้แต่ประเทศใหญ่อย่างจีนเศรษฐกิจก็ยังอ่อนแรงลงแล้วก็ ข่าวในวันนี้ก็บอกว่าผู้ว่านั้นโล่งอกแล้ว
อืม
คุยกับรัฐบาล นะครับก็มีการคาดคาดการณ์ว่าตกลงแล้วเดี๋ยววันนี้กนง.
แต่วันนี้เขาจะประชุมกนง
กนง
ใช่คือคืออย่างนี้นัยยะในที่นี้คือ คนที่บอกว่ารัฐบาลแทรกแซงก็จะมองว่าอ้าวเรียกผู้ว่าไปประชุม
อืม
ครม.เมื่อวานนี้วันเดียว
ครับ
ก่อนประชุม
กนง
ดอกเบี้ยวันนี้
อืม
ครับ
มันเหมือนกับรัฐบาลเรียกผู้ว่าไปเฉ่งแล้วก็บอกว่าให้ลดดอกเบี้ย
แต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือคนไม่รู้เรื่องเพราะผู้ว่าเป็นแค่หนึ่งในกนงคนที่อยู่
ครับ
อ่า
ในกนงมีอีกตั้งหลายคนไม่ใช่แค่ผู้ว่าคนเดียว
ใช่แล้วประเด็นคือไอ้ชาร์ตที่สามเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็ได้ชาร์ตนี้มันโชว์ว่าจริงแล้วเนี่ยแบงก์ชาติเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่จะปฏิบัติ
ใช่
ตาม policy coordination ซึ่งอยู่ภายใต้ไม่ใช่รัฐมนตรีคลังนะแต่ว่านายกข้างบน
ครับ แล้ว
นายกลงมาตรงนั้นคลังแล้วก็ซ้ายคือแบงก์ชาติ
พูดง่ายๆแบงก์ชาติเนี่ยคือ
แล้วผมคิดว่าฮะ
monetary ใช่ไหม
อ่า
คือมีหน้าที่ดูแลในด้านตัวเงินนะคะที่มัน
อืม
financial มันก็มีอีกหลายตัวใช่
ใช่
อืมอืม
ไหมครับก็ต้องดูกันไป
คือ
คือมันเป็นการผมคิดว่านี่มันคือการการทำงานด้านเศรษฐกิจที่สำเร็จมากถ้าทำได้ตามนี้จริงเพราะว่าที่ผ่านมาการมันมีการเถียงเยอะแบงก์ชาติก็ไม่ได้ไม่ได้เถียงเรื่องแบบนี้นะว่าว่ารัฐบาลไม่ควรจะมายุ่งผมคิดว่าแบงก์ชาติที่ผ่านมาก็พูดเหมือนกันว่าการแก้ปัญหาเรื่องเงินไหลเข้าไหลออกเนี่ยต้องใช้มาตรการทางการเงิน
ฮะ ต้องทำด้วยกัน
ซึ่งอยู่ในอำนาจแบงก์ชาติแล้วก็ต้องใช้มาตรการทางการคลังด้วยที่ผ่านมาด้วยกระแสการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยไปโฟกัสที่แบงก์ชาติแล้วเราไม่ค่อยได้ยินว่ากระทรวงการคลังควรจะทำอะไร
ถูก
อ่า physical ใช่ไหม physical
ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยมันสำคัญเพราะว่ามันมีทั้งมาตรการฝั่งการเงินด้วยฝั่งการคลังด้วยแล้วก็มีมาตรการฝั่งรัฐบาลที่จะผลักดันนโยบายด้านอุตสาหกรรมต่างๆออกมาด้วยอันนี้คือมาทั้งแพ็กเกจแล้ว
ซึ่ง เข้าใจเขาซึ่งซึ่งถ้าจะเป็นคลังเขาแก้กฎเกณฑ์อะไรที่เขาจะทำไอ้ capital control เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้อยู่แล้วโอเคเขาไปทำ
ครับ แต่คลังไม่เคยพูดนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นการพูดครั้งแรก
แต่ที่ผมนั่งคิดอยู่ตอนนี้คือแต่ที่ยังเถียงกันอยู่ก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้มันถึงขั้น ที่ แบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยให้ ตาม policy ที่ coordinate ออกมาหรือเปล่าคือ
อืม
อ่า
มันวิกฤตขนาดที่ แบงก์ชาติต้องยอมเขาเรียกว่า surrender independence เนี่ยยอมจำนนเสียอิสระไป
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าประเด็น
แล้วหรือยัง
อืม
ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเขาเห็นด้วยตรงกันแล้วเขาลดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่อง
ครับ
surrender
ถูกต้องถูกต้องแต่
ใช่ไหม ทีนี้ประเด็นคือมันขัด
แต่ถ้าเกิดเขาไม่เห็นด้วยไง
ประเด็นคือมันเราเราจะต้องตีตัวนี้ให้แตกเลยไหมว่าจริงๆมันขัดกันจริงๆมันขัดกันจริงๆในแง่แนวคิดหรือมันขัดกันจริงๆในแง่ของศักดิ์ศรีไง
อืม
อ่าผมผม
ใช่ไหมมันขัดกันในเชิงแนวคิดจริงๆหรือมันขัดกันในแง่ศักดิ์ศรีว่าผมยอมคุณก็ได้แต่ถ้าผมยอมคุณเนี่ยมันแปลว่าหน่วยงานผมเนี่ยยอมคุณทั้งๆที่คุณอาจแต่เวลาเวลาเขาเห็นด้วยกันเวลาเขาไม่ทำอะไรซึ่งเป็นแปลว่าการไม่ทำอะไรแปลว่าการเห็นด้วยกันเนี่ย
อ่า
อืม
ทำไมไม่เห็นไปพูดเรื่องนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีหรือว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ
หลัก
หลักการจริงๆ
อืม
อ่า
ใช่ไหมเราต้องต้องดูกันด้วยไง
ซึ่งอัน มัน
คือผมผมว่าที่ผ่านมาเรื่องใหญ่ของของการเถียงกันเรื่องดอกเบี้ยเรื่องค่าเงินคือการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ไม่เหมือนกัน
เราห่วงตรงนี้
อืม
แล้วนำไปสู่การประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างเช่นฝั่งอาจารย์โกรเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นคนซึ่งรู้สึกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกมันมีโอกาสจะผันผวนเยอะเพราะฉะนั้นควรจะตั้งรับให้ดี
อืม
นะมีการพูดถึงการ คิว อี ที่ทำให้เงินมันอัดเข้ามาในตลาดโลกมากเกินไปเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยก็จะมีปัญหามาก
คืออาจารย์กรกเขาบอกว่าตั้งรับดีๆก็คือต้องลดดอกเบี้ยแล้วลดที่หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยแต่
ครับ ใช่แต่ตอนนี้มันมีมาตรการใหม่คือ capital inflow ขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยในในหมู่นักข่าวเนี่ยสนใจเรื่องดอกเบี้ยซึ่งผมคิดเป็นการสนใจที่มากเกินไปผมคิดว่าเรื่องจริงๆที่สำคัญในรอบนี้คือการคุม capital inflow ฝั่งเงินไหลออกซึ่งประเทศไทยแทบไม่เคยทำเขายังไม่ให้รายละเอียดออกมาแต่เขาพูดว่าเขาจะทำซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่
ทีนี้มันคุมได้ยังไง มันคุมด้วยอะไร เช่นหมายความว่าเข้ามาแล้วยังออกไม่ได้ภายในกี่วันอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
ที่มีเอฟเฟกต์เยอะ ระดับปีระดับปี
อะไรอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่ากำหนด
เก็บหรือ
กำหนดระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เก็บส่วนแบ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่มาตรการของแบงก์ชาติใช่ไหม
ซึ่งไม่ใช่มาตรการแบงก์ชาติแต่ว่า
อืมไม่ใช่เป็นเป็นมาตรการฝั่งการคลัง
อันนี้เป็นนโยบายของกระทรวงการคลังใช่ไหมครับ
แต่นี่เป็นสิ่งที่คลังไม่ต้องการที่จะใช้ไงคลังบอกว่าให้แบงก์ชาติไปลดดอกเบี้ยนั่นคือสิ่งที่เราต้องการอยากเห็นให้คุณไป
แต่จริงๆเรื่องแบบนี้ต้องทำ
อ่า
ทำตรงนั้นเราไม่ต้องการทำ capital control เพราะฉะนั้นคุณก็ไปลดดอกเบี้ย
ใช่
อืม
แต่คราวนี้คุณไม่ยอมลดดอกเบี้ยก็ต้องเรียกมาคุยกันหน่อยคือ
อืม
อ่าแล้วก็บอกว่าปัญหาทั้งหมดมันน่าจะไปอยู่ที่
แต่ผมเห็นด้วยว่าแบงก์ชาติอยู่ภายใต้รัฐบาลเวลามีวิกฤตแล้วต้อง
ส่วนไหน
coordinate policy สมัยป๋าเปรมเนี่ย
ครับ
ครับ
สั่งให้เปลี่ยนระดับค่าเงินเนี่ยก็คือนายกสั่งอ่ะคือสั่งแล้วก็แบงก์ชาติก็ไปทำแ
อืม
มันมันไม่มีภาพไงสมัยป๋าเปรมนี่มันคือว่าป๋าสั่งได้หมดถ้ามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยคุณ
ต่ว่า ใช่
surrender กับทหารด้วยซ้ำ
ใช่คือผมกำลัง
ใช่ไหมในขณะที่วันนี้คุณมาอ้างว่าคุณไม่
แต่ว่าจริงๆคน
surrender กับนักการเมืองไง
ไม่แต่ตอนนั้นก็
ตอน
ใช่ไหม
ก็ยอม
นั้นคนไม่คนไม่ได้มองว่าป๋าสั่งไงคนมองว่าคนที่อยู่เบื้องหลังป๋าคือคุณสมัยฮุนตระกูลซึ่งคนเคารพ
อ่า
ใช่แต่คนก็มอง
ใช่ไหมเพราะคือ คือคนเขาไม่ได้มองว่าป๋าสั่งเพราะทุกคนมองเอาว่าป๋าไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ
คือ
อ่ามันเป็นมันเป็นเรื่องบารมีของ
แล้วป๋าก็ประกาศว่าป๋าไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ
มันเป็นเรื่องบารมี
คนแล้วไง
ใช่
คือตอนนี้ถ้าชนบารมีกันเนี่ยคุณกิติรัตน์กับคุณประสานเนี่ยคุณ
เออ
ครับ
กิติรัตน์ยังชนะคุณประสานในแวดวง นักวิชาการไม่ได้แต่ว่า
อืม
นั่นแหละ
ไอ้ไอ้น้ำหนักที่คุณกิติรัตน์เริ่มมีเนี่ยเพราะว่ามี ด็อกเตอร์โกรง
ครับ
มีเลขาสภาพัฒน์
ใช่
อืม
อ่า
มีคนอื่นที่คอย back ซึ่งทำให้คุณประสานเริ่มดูเหมือนว่าอ่อนแรงลง
ใช่คือตอนนี้มีการระดมพลซึ่งทำให้คุณถ้าเป็นคุณประสานก็คงเครียดแต่ผมผมเอาอย่างนี้ด้วยกันอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าทำคือการควบคุมเงินไหลเข้าไหลออกในเรื่องนึงที่เมืองนอกทำคือการคือทำไอ้สิ่งที่ว่า Tobin Tax
อ่า
ซึ่งผมไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังจะกล้าทำขนาดหรือเปล่าก็ภาษีเก็บภาษีคนที่จะเข้ามาซื้อพันธบัตรพัน
อันนี้คืออะไร
ได้กำไรก็หัก
อ่า
คือตอนนี้เนี่ย